สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แอดไนน์ Channel เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าว ฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ กันด้วยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้มีการแคปเอาหน้าจอที่มีการแชทกับทางเพจเทศบาลตำบลกุดเรือคำ โดยป้าบูหลันได้มีการร้องเรียนไปว่า เรียนท่านผู้เกี่ยวข้อง ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ติดตามคดีน้องชมพู่อย่างต่อเนื่อง และได้ทราบว่าจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ได้ย้ายลานพญานาคจากกกอกมาอยู่ในเขตเทศบาลของท่าน ซึ่งขณะนี้กำลังทำการก่อสร้างรูปเคารพพญานาคขนาดใหญ่ ซึ่งทางเจ้าของที่ดิน นางสมพร หลาโพ และพวกได้อ้างว่าไปขออนุญาตก่อสร้างเป็นที่เรียบร้อย มีนายช่างวิศวกรเป็นผู้ควบคุมงาน แต่เท่าที่ดูการขุดเสาฟุตติ้ง ต่อหม้อ การตั้งรูปปั้นขนาดใหญ่ ไม่มีวิศวกรคุมงาน ไม่มีนายช่างคุมงาน ใช้แรงงานยูทูบเบอร์ทำการก่อสร้างตามมีตามเกิด ทำให้น่าวิตกถึงความแข็งแรง มั่นคงของรากฐาน ว่าจะรับน้ำหนักรูปปูนปั้นสูงใหญ่ได้ดีหรือไม่ จะเป็นอันตรายต่อผู้ที่เยี่ยมชมหรือไม่ ดิฉันในฐานะประชาชน ใคร่ขอให้ท่านผู้ที่เกี่ยวข้อง โปรดพิจารณาตรวจสอบการก่อสร้างดังกล่าว และขอความกรุณาให้ท่านบังคับใช้กฎหมาย ให้ผู้ดำเนินการรับผิดชอบการก่อสร้างครั้งนี้ ได้ปิดประกาศ แจ้งให้ประชาชนทราบตามแบบแผนทั่วไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณารับทราบ บุหลัน บรรศรี ทางแอดมินของเพจเทศบาลตำบลกุดเรือคำได้มีการตอบกลับว่า สวัสดี ขอขอบคุณที่ติดต่อเรา เราได้รับข้อความของคุณแล้ว และรู้สึกยินดีที่คุณติดต่อมา ป้าบุหลันจึงได้แนบภาพประกอบ ที่มีการทำภาพประกอบก็คือ มีการใช้รถแมคโครขุดดิน ป้าบุหลันยังได้มีการโพสต์ข้อความด้วยว่า งวดนี้อีฉันไม่หาแล้ว ไม่ใช่ลูกอีช่างฟ้อง แต่อีฉันคิดว่าพอกันทีชัยพลกับสมพรและยูทูบเบอร์ขี้ข้าทั้งหลาย ควรจะเคารพกฎหมายกฎระเบียบบ้างทำให้มันถูกต้อง มานั่งพามแต่วิศวกร ไหนล่ะ ไหนวิศวกรคุมงาน คุณขุดเทต่อหม้อทำงานผูกเหล็กอะไรกันเองหมดเลย ไม่มีใครไม่มีช่างมาคุมงานทำอะไรให้มันถูก มันจะตายไหมพวยเถิกไหนทีมช่างเห็นแต่ยูทูบเบอร์ขี้ข้าทำกันเอง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ป้าจัดให้อีกแล้วไปยาวไป รวมด้วยช่วยกันค่ะเห็นตอนทำละหวาดเสียวกลัวมันถล่มมาทับคนงานจังเลย ใช่ค่ะถ้าทำบ้านส่วนตัวก็จะไม่ค้านเลยถล่มลงมาก็บ้านของแกเองแต่นี่จะเปิดเป็นที่ท่องเที่ยวยังจะมาทำชุยๆกันอีก ป้าบุหลันได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันโดยแสดงความคิดเห็นที่ว่า ช่วยๆกันถามค่ะอย่าให้เขาคิดว่าเป็นคนดังแล้วจะทำยังไงก็ได้ ขนาดเจ้าหน้าที่บ้านเมืองยังต้องยอมให้ปล่อยให้พวกยูทูบเบอร์แบบจิมิหลอก FC ว่าเป็นปาฏิหาริย์เป็นบุญบารมีของจำเลยที่ทางหลวงมาดูแลทำถนนหน้าลานปริจิตรฝนตกก็บารมีพวย ฟ้าใสก็บารมีพวย มีรุ้งกินน้ำก็ปาฏิหาริย์ อย่าให้ได้รู้ว่ามีใครรับใต้โต๊ะ สาธุค่ะป้า เป็นบุญของประเทศชาติที่มีประชากรที่มีคุณภาพอย่างป้าเป็นประธานค้านในสิ่งที่ควรค้านเราไม่ควรให้เกิดเหตุการณ์วัวหายแล้วล้อมคอกเหมือนอย่างเช่นเหตุการณ์หลายๆที่ที่คนสร้างมักง่ายประหยัดงบทำให้เกิดการสูญเสียอย่างที่ไม่อาจแก้ไขได้ทัน ไปช่วยกันถามค่ะหลายเสียงกันไว้ดีกว่าแก กินเงินเดือนภาษีประชาชนอยู่แอนกึ๋นให้ว่องไวหน่อยค่ะไอ้เช้าชามเย็นชามน่ะหมดยุคสมัย Wi-Fi ไม่มีลดสปีดทำงานแข่งกับมันหน่อยเจ้าของพื้นที่แท้ๆ ให้ชาวบ้านนอกพื้นที่แจ้งเรื่องน่าอายนะคะวลีเด็ดยังไม่ได้รับการแจ้งรายงานให้เฉพาะนายชวนเถอะ โอกาสทรุดไหมเทปูนทับอีก 5 คิว หนัก 12 ตัน จึงจะทำคานเฉียง รับแนว footing ป้าคือนารีขี่ม้าขาวโดยแท้ทรูกันค่ะ ยืนหนึ่งความถูกต้องค่ะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่ป้าบุหลันได้มีการโพสต์ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยป้าบุหลันได้หยิบยก เอาปกคลิปทางช่องช่างตั้ม ที่มีการทำคลิปที่ว่า เหตุการณ์ที่บิดเบือนแหกตาประชาชน ป้าบุหลันจึงได้โพสต์ข้อความได้ว่า ออกมานั่งบ่นพึมพำงึมงำชั่วโมงกว่าๆรับประทานเงินจาก YouTube ได้โขอยู่ ได้แต่ได้ยินแต่คำว่าพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสัก10 ล้านครั้ง ที่บิดเบือนแหกตาประชาชนนี่ใครคะ ช่างตามกับไอ้พวยหรือเปล่า แหกตาว่ายังรักกันดีโดนชัยชาแนลเสียดสีเอาวันก่อนนั่งไม่ติดเลยหรือไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรหมายถึงใครคะ ไม่อยากให้ประชาชนโดนแหกตาก็พูดความจริงมา มานั่งพามอยู่ได้ ว่าใครจะทำอะไรก็เรื่องของเขา ห้าม FC ยุ่งอ้าวแล้วที่มีกินดีๆมีแดกมีเงินใช้หนี้ธนาคารก็กู้มาสร้างรีสอร์ทร้างตอนนี้นี่ไม่ใช่เพราะ FC ดูคลิปให้หรือวันไหน FC ไม่ดูไม่ถามแล้วจะเสียใจนะ มันก็จริงที่เขาต้องถามว่าทำไมไม่ไปช่วย พวยไหนบอกยังดีกันแต่นะพวยไม่พูดถึงช่างตั้มแต่พวยพูดถึงว่ารอช่างอู